หมาข้างถนนที่เพิ่งรับมาเลี้ยง กลับมีพฤติกรรมแปลก ๆ ที่ทำให้ขนลุก ทองแดง หมาไทยหลังอานแสนน่ารัก มักจะเห่าหอนอย่างดุเดือดใส่ผนังมุมบ้านว่างเปล่าทุกคืน ไม่มีใครเห็นอะไร แต่เสียงเห่าของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เราเริ่มกังวลว่ามันเห็นอะไรที่เราไม่เห็น ความสงสัยพุ่งถึงขีดสุด เราตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิด แอบจับภาพเพื่อไขปริศนา คืนนั้นทองแดงก็เริ่มเห่าอีกครั้ง ดุเดือดกว่าเดิม ราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่ง กล้องบันทึกภาพมันเห่าใส่ความว่างเปล่า แต่ท่าทีของมันจริงจังจนน่าประหลาด และแล้ววินาทีระทึกก็มาถึง ในจังหวะที่ทองแดงพุ่งเข้าใส่ เสียงเห่ากึกก้อง กล้องวงจรปิดกลับจับภาพเงาสลัว บางอย่างกำลังถอยร่นอย่างรวดเร็วออกจากบ้าน มันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือวิญญาณร้ายที่ถูกทองแดงขับไล่ ทองแดงไม่ได้บ้า แต่มันกำลังปกป้องเรา หัวใจเรานั้นเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ และซาบซึ้งใจอย่างสุดซึ้ง หมาข้างถนนตัวนี้คือผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็น ผู้มอบความปลอดภัยให้ครอบครัวเราจากภยันตรายเหนือธรรมชาติ จากนี้ไปเราจะไม่มองข้ามสัมผัสพิเศษของมันอีกเลย